อ่าตัวนี้นะ ตัวเนี้ยถ้าใครได้ชมไลฟ์แรกของผมนะครับทำเป็นคลิปย้อนหลังให้นะ ตัวเนี้ยเขาถามมาว่าไอ้ที่หลังคาที่จอดรถนี่มันแอ่นนะครับ ก็ดูรวมๆแล้วเนี่ยมันเป็นหลังคาที่จอดรถนั่นแหละนะครับ แล้วก็ ครั้งนั้นผมก็บอกไปแล้วว่ามันมีการมันยาวไปมันยาวไปนะครับ แล้วก็โครงสร้างหลังคาเนี่ยขนาดเนี้ยมันรับเมทัลชีทมันพอไหวนะแต่ว่าแต่ว่าที่เห็นนี่คือมันเป็นหลังคาลอนคู่นะแล้วก็ความชันค่อนข้างน้อยนะครับ อันนี้ก็จะบอกไว้แล้วว่าไอ้ระวังเวลาที่ลมมันสวนลมมันสวนเข้ามาทางเนี้ยนะเวลามันจะย้อนขึ้นมา มันจะย้อนตามเกล็ดขึ้นมา พอความชันมันน้อยๆเนี่ยมันก็จะแทรกเข้ามาในตรงที่ทับซ้อนกันได้ แล้วหลังคามันจะรั่วนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันมีช่องว่างค่อนข้างจะเยอะนะ มันไม่เหมือนกับเมทัลชีทที่ ปูให้มันแบบความชันน้อยๆแบบนี้ได้ เวลาเขารีดเขาก็รีดมาแผ่นยาวอย่างนี้เลยนะครับ แล้ววางทีเดียว งั้นรอยต่อที่มันทับกันระหว่างแผ่นเนี่ยมันจะไม่มีนะ มันจะมีแค่รอยต่อระหว่างแผ่นทางด้านยาว เพราะฉะนั้นทางด้านยาวเนี่ยมันมันไม่ไม่ย้อนขึ้นมาอยู่แล้ว เพราะเราทับกันเนี่ยเราทับกันตามลอนที่มันยกสูงนะครับ อ่าใครเข้ามาชมแล้วโอ้วันนี้ เออเข้าท่านะ ผมมาเวลาอื่นนะ มันคนมันน้อยอ่ะ <laughs> สี่ห้าคนนะเออเพราะฉะนั้นผมมาเวลานี้ดีกว่านะครับ ถ้าใครได้ชมติดตามช่องช่างโรจน์อยู่นะ ก็ลองเข้าไปดูได้นะ ก็จะมีเรื่องแบบนี้นะ เดี๋ยวผมหาเวลาที่จะอัพคลิปเก่าๆให้นะครับ มีคำถามที่คำถามไม่ได้นะ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ขอกุหลาบสิบดอกพอ นะ ถ้าถ้าใครเห็นบาร์ข้างบนนะ วันนี้ผมขอสิบดอกพอนะวันอื่นนี่ไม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 ่ถึงสักวันหนึ่งนะครับ เพราะว่าไม่รู้เข้าเวลาถูกหรือเปล่านะ โอเคนะ อ่ะทีนี้จะบอกวิธีแก้ของตัวนี้ให้ฟังนะครับ ใครอยากรู้กดหนึ่งหน่อย กดหนึ่งหน่อย วิธีแก้ของตัวนี้ถ้าเอาแบบนี้นะ วันก่อนเนี่ยผมก็บอกวิธีแก้ไปสักสองวิธีได้มั้ง แล้วก็ผมลืมไปวันนั้นอ่ะ ผมลืมไปว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งผมคิดไว้แล้วแต่ผมก็ลืมนะครับ เห็นเสาข้างหน้านี่ไหมนะครับ เห็นไหมอ่ะย่อลงมานิดนึงนะครับ เสาด้านหน้าเนี่ย หัวผมบังเดี๋ยวนะครับ ผมย่อตัวลงนิดนึง ถ้าผมขยับจอมาฝั่งนี้นะ เวลามันซูมขึ้นมามันจะได้ได้เห็นนะครับ ขออนุญาตปรับหน้าจอของผมนิดนึงอ่าโอเคนะ เสาข้างหน้าเนี่ยนะ โอ้เพื่อนๆจะไม่เห็นนะสิ เนี่ยเสาข้างหน้านี่นะ มันเป็นลักษณะเสา เสาคู่อ่ะ เสาคู่ที่โอ้ขอบคุณทีเดียวสิบดอกเลยขอบคุณมากครับ คุณเคนนะ คุณเคนนะ ขอบคุณมากครับ ถึงเป้าแล้วติ้งให้ผมก่อนเลย มันเป็นเสาคู่นะ โอ้ย ผมลบความยาวไปแล้ว อ่ะ ทีนี้ อ่ะมองใกล้ๆก่อนฝั่งนี้นะครับ มันเป็นเสาที่มันเป็น ผมวันนั้นผมเดาว่ากล่องเจ็ดห้าเจ็ดห้านะอ่ะก็ผมเดาว่ากล่องเจ็ดห้าเจ็ดห้างั้นการรับน้ำหนักของมันเนี่ย มันคือตัวหน้าเป็นหลักนะครับ ตัวหลังนี่มันไม่ไม่รับน้ำหนักแล้ว มันจะรับน้ำหนักแค่นิดเดียวของมันคือตรง เอ่อ เดี๋ยวนะผมทำไมผมปรับอันนี้ไม่ได้วะ อ่ะ เห็นสีเขียวนะ ตัวต้นหน้าต้นหลังเนี่ยไม่ใช่ต้นหน้าต้นหลังอ่ะต้นที่อยู่ใกล้บ้านเนี่ยตัวนี้รับน้ำหนักก่อนเลยรับน้ำหนักก่อนเพื่อนเลยไอ้ต้นหน้าเนี่ยมันจะรับน้ำหนักแค่นี้เอง นะงั้น ตอนเนี้ย มันมี กรณีว่าหลังคาเนี่ยมันแอ่นนะครับมันแอ่นทางนี้นะเนี่ยเขาบอกว่าเจ้าของบ้านบอกแอ่นนะเราเอามองน่ะจะ ไม่ไม่เห็นจะแอ่นเลยเพราะรูปมันไกลนะครับแต่จริงๆแล้วเขาเขาบอกว่ามันแอ่นนะงั้นวิธีแก้เราจะใส่เพจเข้าไปอ่าโอเคผมปรับได้แล้วเดี๋ยวนะ ผมมีปัญหากับไอ้นี่ เอาตรงนี้เป็นตัวอย่างนะครับผมอาจจะใส่เพจเข้าไปตรงนี้เพื่อให้เสามันเป็นคอมโพสิตกัน ใส่ทั้งสองด้านเลยนะ ใส่มาข้างล่างนี่เลยถ้าอยากมีซี่ๆอยู่ก็ก็เห็นอยู่นะครับใส่เพจเข้าไปเอาเพจสักห้ามิลก็ได้แต่ใส่เนี่ยใส่ทั้งสองฝั่งถ้ามองรูปตัดนะครับเราจะเห็นเป็นอย่างนี้นะแล้วเราก็จะเห็นไอ้เพจไอ้กล่องเล็กๆเนี่ยมันอยู่ในข้างในนี้นะครับแต่กล่องเล็กๆเนี่ยมันมันไม่ถึงมันไม่ถึงด้านด้านด้านที่กล่องใหญ่มันอยู่ไงงั้นมันจะอยู่ตรงระหว่างกลาง เราจะใส่เพจเข้าไปตรงนี้ไม่ไม่เห็น ติดเพจแดงๆเข้าไปนะครับ ใส่ให้มันเต็มหน้านี่เลยงั้น ไอ้เสาหน้ากับเสาหลังมันจะกลายเป็นเสาต้นเดียวกันแล้วมันจะเป็นคอมโพสิตกันแล้วนะครับ ทีนี้มันก็จะ สามารถที่จะทำงานไปด้วยกันพอแก้เสาแล้วเนี่ยมันยังไม่พอนะมันต้องไปเสริมจันทันใส่เข้าไปด้วยนะอ้าวมันแอนจากตัวไหนสมมติถ้าเนี่ยที่วันนั้นผมเดาผมก็ว่ามันแอนจากตัวนี้ด้วยนะไอ้ตัวนี้แอนลงมาไอ้ตัวนี้มันก็แอนลงมาด้วยนะครับไอ้นี่มันเสามันอ่อนมันก็แอนลงมาทางนี้ด้วยนะงั้นทางนี้เราเราเสริมเสาแล้วพอเราเสริมเสาเสร็จปุ๊บเราก็ไปเสริมคานตัวหน้าก่อนนะครับไอ้คานตัวหน้าเนี่ยอ้าวถ้าต้องยังไงเอานั่งร้านดันขึ้นไปก่อนนะเอานั่งร้านดันไปก่อน ดันให้มันโก่งขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็เสาเนี่ยมันก็เริ่มที่จะแข็งแล้วใช่ไหมงั้นเราก็หาสักตัวหนึ่งนะหาคานอีกชุอีกหาตัวของมันเนี่ยอาจจะเป็นตัวของมันหรือว่าลึกกว่ามันลึกกว่ามันนิดนึงก็ได้นะครับเสริมข้างล่างเข้าไปพอดันเข้าแล้วก็เสริมข้างล่างเข้าไปอีกนิดนึงตรงนี้ใส่เพจเข้าไปชุดหนึ่งแล้วถูกถูกไหมตัวนี้เราใส่ขึ้นไปแล้วดันขึ้นไปอีกหน่อยนึงนะครับอ่าให้มันให้ให้คานให้คานที่เสริมมาใหม่เนี่ยมันถ่ายน้ำหนักไปที่เสาได้เลยถ่ายเข้าไปโดยตรงตรงๆนะฮะงั้นคานคานหน้าเสหน้ามันแข็งแล้วพอมันปล่อยลงมามันก็จะน่าจะไม่แอ่นมากแล้วนะครับถ้ายังแอ่นอยู่นะก็เหมือนเดิมครับซ้อนเข้าตรงนี้อีกชั้นหนึ่ง ซ้อนเข้าไปตรงนี้อีกชั้นหนึ่งเอาสีใหม่นะแถวๆนี้นะครับเราก็ซ้อนเข้าไปดันขึ้นไปก่อนนะแล้วค่อยซ้อนขึ้นไปอ่าซ้อนขึ้นไปชุดหนึ่งเอาเอาเท่าไหร่ก็ลองของของเท่าเดิมก็ได้ไม่รู้เท่าไหร่นะน่าจะวันนั้นผมเดาว่าเจ็ดห้าสามแปดหรือเจ็ดห้าสามสองอะไรอย่างงี้นะเสริมเข้าไปนะอันนี้มันก็เป็นวิธีที่จะไม่ต้องรื้อนะหรือว่าไม่ต้องเสริมเสานะครับวันนั้นที่ผมคำนวณเอาไว้ น่าจะเป็นกล่องร้อยคูณห้าสิบมั้งนะก็เอาให้ประมาณนั้นแหละพอใส่เจ็ดสิบห้าไปสองตัวมันก็หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วนะมันก็ลึกพอสมควรแล้วนะงั้นหนึ่งคือไปเสริมเสานี่ก่อนนะครับใส่เพจหน้าหลังเข้าไปอย่างนี้นะเป็นช่วงๆรัดมันไว้งั้นเสาหน้ากับเสาหลังมันจะกลายเป็นเสาต้นเดียวกันนะผมเคยบอกหลายทีแล้วว่าไอ้เสาแบบนี้มันรับกำลังแค่ต้นเดียวแหละถ้ามันอ่อนมันก็อ่อนที่ต้นนั้นแหละต้นต้นที่ต้นที่หลังบ้านนี่แหละต้นที่อยู่ข้างหลังบ้านนี่แหละต้นนี้นะครับใส่ไปสองใส่ไปสองอย่างเนี้ยไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์มันเป็นแค่ตกแต่งข้างหน้ามันก็รับแค่ตรงนี้นิดเดียวนะรับแค่ชายคาข้างนอกนิดเดียวนะต้นหลังต่างหากที่มันรับหลังคาทั้งผืนเนี่ยเข้าไปเลยนะครับโอเคนะมีคำถามไหมเดี๋ยวถ้ามีเคสอะไรแบบนี้ถ้านึกออกก็จะเอา มาทำให้ดูนะมันทำให้ดูวันก่อนเนี่ยไอตัวเนี้ยผมลองคำนวณให้ดูมีตั้งสองตอนนะวันนั้นไลฟ์ไปสองตอนแต่ยังไม่มีเวลาตัดคลิปให้นะครับ